สำคัญที่สุดการต่อรอง เราเรียนมาทั้งหมดเลยเนี่ย รู้ไหมว่าข้อมูลพวกนี้คือข้อมูลในการที่จะใช้ในการต่อรอง นะครับ ข้อมูลพวกนี้ เรารู้แล้วว่าข้อมูลต่างๆเราจะใช้ในการต่อรองแล้วก็ value ที่เราคุยกันมาตลอดเนี่ย เราพยายามตัดคำว่าราคาออก ถูกไหมเราคุยนวัตกรรมเราคุย best service quality เราคุยเรื่องของ value through packaging เราคุยบริการอย่างไทยใส่ใจอย่างญี่ปุ่นจำได้แล้วเนี่ย <laughs> เห็นไหมเราคุยกัน value ที่เราจะส่งมอบให้กับลูกค้าครับเพราะงั้นสำคัญที่สุดเลยเนี่ย เราต้องยึดตรงนี้ แต่ในการต่อรองจริงๆแล้วเนี่ยอำนาจการต่อรองคือหัวใจของการทำธุรกิจคุณทำแผนทุกอย่าง แผนของคุณเนี่ย คือแผนที่จะใช้ในการต่อรอง ผมถึงพยายามย้ำนะว่าคุณรู้ customer journey นะคุณรู้ในรายละเอียดต่างๆคุณรู้ goal นะคุณรู้ strategy นะคุณรู้ KPI พวกนี้แหละคือข้อมูลที่เราจะใช้ในการต่อรอง แต่สำคัญที่สุดคือ ถ้าเราไปต่อรองแล้วตกลงไม่ได้เนี่ยอะไรคือทางเลือกที่ดีที่สุดที่เขาเรียกว่า BATNA คำนี้จะได้ยินมาน่าจะไม่กี่ปีเนี่ยมันเริ่มมาขึ้นว่า ถ้าคาโอคุณไปต่อรองแล้วคาโอแบบ terminate contract คุณจะทำไง อะไรคือทางออก เนาะวันนี้คุณต้องการจะไปขอลด margin ขอ credit term สั้นลง แต่คาโอบอกว่า ไม่เอาแล้วฉันจะเปลี่ยนซัพพลายเออร์ อะไรคือ BATNA The best alternative นะครับ to agreement to nego agreement เพราะงั้นนั่นคือสิ่งที่เราต้องวางกันละ เหมือนณวันนี้เราต้องมีแผน2แผน B แผน C อันนี้คือถือว่าเป็นแผน C นะ แผน B ก็คือ trade off ที่รับได้ แล้ววันนี้เราเขียน KPI ไว้แล้วเราเขียน KPI ไว้แล้ว อันนี้ KPI ก็คือ goal ที่เราต้องการ แต่ผมถามว่าเราไปต่อรองแล้วอะ แล้วถ้าไอ้ที่ไม่ได้เนี่ยอะไรที่เรารับได้ 25% นั่นคือยอดขายที่เติบโต ถ้าเรารับได้ถูกไหม แล้วถ้าไม่ถึงอะไรที่เรารับได้ trade off เราอยู่ที่เท่าไหร่กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ทำ trade off ได้ชัดเจนที่สุด เรื่องของการที่ว่าขยายยอดขายจาก1ล้านเป็น3ล้าน โดยที่เอา เครดิตจาก30เป็น60อันนี้คือการ trade off แต่ผมถามว่าถ้าเขาไม่ยอมอะ อะไรคือ BATNA วันนี้เราจะมานั่งคุยกันเรื่องสองเรื่องนี้ มันเป็นการเตรียมแผน ที่ผมเมื่อเช้าผมถามว่าคุณมีแผน B ไหม มีแผน B ไหมครับ ถ้าลูกค้ารายใหญ่แล้วเขาไม่ซื้อเราณวันนี้เรากำลังจะคุยว่า ถ้าเจ้านี้ไม่ซื้อเราจะทำยังไง ถ้าเจ้านี้ไม่ซื้อของเราเลย ถ้าเจ้านี้ไม่ซื้อของเราเลย เจ้านี้ไม่ซื้อของเราเลย เจ้านี้ไม่ซื้อของเราเลย อะไรคือ BATNA ของเรา ใครคือเป็นผู้มีอิทธิพลในการตัดสินใจ ผมไปสอนที่สินสาคร สุดท้ายเราเจอว่าไม่ใช่แค่จัดซื้อที่ตัดสินใจ คนที่ร่วมตัดสินใจคือแผนกอะไรฮะ แผนกอะไรนะ R&D แผนกอะไรอีก การตลาด ใช่เลยสามแผนกนี้ เขาบอกเลยว่าเนี่ยพี่ ทุกครั้งที่เราเข้าคุยเราคุยจัดซื้อ จัดซื้อก็บอกว่าต้องรอทาง Marketing สรุปก่อนปุ๊บสีก่อน ถ้า Marketing บอกไม่โอเคก็ไม่โอเค เสร็จแล้วต้องไป R&D ก่อน R&D โอเคไหมถ้า R&D โอเค ถึงจะโอเคผมบอกเอองั้นคุณทำไมไม่ทำประชุมสามฝ่าย ก็กลายไปว่าเราคุยแค่คนคนเดียวคือจัดซื้อและเราก็เชื่อมาตลอดว่าจัดซื้อมีอำนาจการตัดสินใจ แต่ในความเป็นจริงอาจจะไม่ใช่ก็ได้ ผมพูดคำนี้ว่าอาจจะไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Key Account ของท่าน ใครเป็นผู้ตัดสินใจท่านต้องไปพบไปหาให้เจอ เพราะมันจะเกี่ยวข้องละ เพราะอะไร เพราะสุดท้ายเนี่ย สิ่งที่เราไปนำเสนอ มันไม่success สักทีที่ผมเล่าให้ฟังว่า คุยจัดซื้อจัดซื้อบอกเออเอาไว้ก่อนเดี๋ยวพี่ไปนำเสนอ R&D ก่อนคุยเอาไว้ก่อนพี่ไปคุยกับ Marketing ก่อนจนบางครั้งเราบอกว่าในการต่อรอง เราจะทำอย่างไร ให้สามฝ่ายนี้เราสามารถที่จะอยู่ในวงในการตัดสินใจได้ การเป็นเซลล์บางครั้งเราก็จะมองว่าอุ้ยมันนอกเหนือจากอำนาจของเรา แต่จริง ๆ แล้วอะครับ มันก็เป็นสิ่งที่เราถ้าเรามองเขาเป็น partner ถ้าเราต้องการที่จะ deliver ในส่วนของที่เป็นที่เรียกว่า value proposition เรื่องพวกนี้เขาก็ต้องรู้ได้ละ เราต้อง sharing alignment กับเขา alignment ก็คือการ sharing ว่าเฮ้ย เป้าหมายของเราคืออะไรถูกไหมครับ บริการแบบไทยใส่ใจแบบคนญี่ปุ่น ถูกไหมนั่นคือความที่ต้องการให้เขาเห็นว่าเราอยากจะบริการให้ดีไม่ใช่บริการแค่พี่คนจัดซื้อคนเดียวเนี่ยเราอยากบริการทั้งพี่ R&D พี่เขียน Marketing เราจะทำอย่างไร อันนั้นคือสิ่งที่มันเป็นศาสตร์ละที่เราจะต้องเข้าไปทำตรงนั้นนะครับ คุณวางกลยุทธ์ แล้วคุณรู้หรือยังว่าใครเป็นคนตัดสินใจ เมื่อกี้เขียน SMART Goal เอาไว้ละว่าฉันจะต้องโตให้ได้ 20%ใช่ไหม15 หรือ 20 25โอ้ขอโทษด้วยทำไมตีลงไปตั้ง 5% 25% ด้วยการที่เราจะต้องเป็น Key Supplier ในบริษัทเขาถูกไหมครับ แล้วกลยุทธ์คืออะไรล่ะ กลยุทธ์ที่คุณจะไปทำให้มันชนะไอ้ตรงนั้นน่ะ หรือ Neo เนี่ยบอกว่าฉันจะทำยังไงที่ฉันขายอยู่ประมาณ2ล้านกว่าถึง3ล้านเนี่ยให้ได้5ล้าน เราคุยกันเมื่อกี้ใช่ไหมบอกเราต้องการที่จะเป็น exclusive คำว่า exclusive คือความหมายว่าไอ้ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยมันต้องเป็นของฉันทั้งหมด จะทำอย่างไร มันเป็นความคิด ทุกคนไม่อยากให้รู้สึกว่าโอ้โหพี่พูดมาถ้าแบบต้องไปทำคือเราเริ่มกระบวนความคิดก่อน ว่านั่นคือกลยุทธ์ที่เราจะทำและถามว่าณวันนี้ Neo ใครคือผู้ตัดสินใจ ใครจัดซื้อไหม เราไปคุยจัดซื้อใช่ไหมครับ จัดซื้อเป็นคนตัดสินใจได้ไหมคนนั้น เขาตัดสินใจได้ใช่ไหม ถ้าได้ก็โอเคใส่ชื่อคนนั้นเข้าไป